สวัสดีครับวันนี้ เกษตรมือใหม่นะครับ จะพามาชมการเก็บหญ้านะครับ ที่ การฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ที่ถูกต้องนะครับ หรือ ไม่ถูกก็แล้วแต่ตามประสบการณ์นะครับ ก็วันนี้เราจะพามาชมนะครับ ว่าเราควรทำยังไงนะครับ อาจจะไม่ถูกตาม ที่เขาบอกหรือแล้วแต่ประสบการณ์ของคนนะครับ ส่วนเรานะครับก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับ เพื่อจะเก็บหญ้านะครับ ดูมันของเรานะครับ สภาพ2 เดือนกว่านะครับ นี่ครับต้นมันนะครับ สูง ประมาณเมตรกว่าแล้วครับนี่ครับ เป็นมันพันธุ์พวงเพชรนะครับ นี่ครับสภาพครับ เสมอกันหมดเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับ สำคัญที่สุดนะครับและการดูแลนะครับ เพื่อให้ผลผลิตของมันสำปะหลังเราเยอะๆนะครับ อันดับแรกครับคือ การเก็บหญ้านะครับ การเก็บหญ้าอันดับแรกตอนเราปลูกเสร็จนะครับ เราก็จะฉีดคลุมแห้งนะครับ ก็จะ ช่วยนะครับในการงอกของต้นหญ้านะครับ เกิดช้านะครับ การฉีดยา คลุมแห้งนะครับ ท่อนพันธุ์ต้อง ยังไม่เกิดนะครับ ต้องตัดเสร็จแล้วก็ยังไม่มีใบออกนะครับ หลักการของการคลุมแห้งนะครับ ก็ ห้ามมีใบถ้ามีใบเขาก็จะซึมนะครับ เขาจะเกิดช้านะครับ มาดูหลักการในการ เก็บช่วงมันอายุ1 เดือนถึง2 เดือนนะครับ อันดับแรกเราจะเก็บหญ้าใบแคบครับหญ้าใบแคบนี่พวกนี้ครับ เป็นพวกใบแคบเราเก็บหมดแล้วนะครับนี่ครับ เก็บเพราะเขาจะโตเร็วกว่ามันสำปะหลังนะครับ อันดับที่2นะครับ เราค่อยมาเก็บหญ้า ใบกว้างนะครับ ใบกว้างต่อ พวกหญ้าใบกว้างนะครับ พวกเนี่ยประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ พวกนี้เป็นใบกว้างนะครับ เราค่อยเก็บนะครับดู นี่ครับ มันเริ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บแล้วนะครับ การเก็บนะครับ การฉีดยานะครับ นี่ครับ เขาโดนใบแล้วครับ ห้ามโดนใบนะครับ ข้างล่างนะครับ ของมันสำปะหลังแบบนี้นะครับ ห้ามโดนครับ เพราะถ้าโดนเมื่อไหร่นะครับ โดนได้นิดหน่อยครับ ข้างล่างที่เป็นใบเหลืองๆนะครับใบที่เขากำลังจะ นี่ครับ ส่วนมากใบมันจะลงข้างล่างนี่ครับ ใบเป็นโดยเฉพาะพวงเพชรนะครับ พันธุ์พวงเพชรนี่เขาจะใบเขาจะดกเขาจะ เยอะครับนี่ ให้ดูครับนี่เราเก็บแล้วนะครับนี่ การฉีดก็ประมาณนี้ครับ อย่าไปโดนแบบนี้ได้ครับ นี่โดน ต้นมันข้างล่างได้ครับ แต่อย่าโดนใบครับ ใบอย่างเงี้ยเขียวๆเขายังสังเคราะห์แสงอยู่นะครับ พวกใบเขียวๆแบบนี้เขายังสังเคราะห์แสงครับ ใบล่างนะครับ ห้ามโดนนะครับ ค่อยๆฉีดนะครับ แต่ถ้าโดนเมื่อไหร่เรา โดนก็ยากครับมันก็จะเหลืองมันจะขึ้นยอดครับเนี่ยขึ้นยอดตรงนี้ครับ ก็ห้ามโดนครับค่อยๆเก็บครับไม่ต้องรีบครับ ถ้าโดนผลผลิตเขาก็จะน้อยครับเนื่องจากว่าเขาดูดซึมไปนะครับ สำคัญที่สุดเลยครับเราเอาใจใส่เขาหน่อยนะครับ ในการฉีดนะครับแต่ใครสำหรับคนที่จ้างนะครับ จ้างฉีดยานะครับก็ น่าจะยากหน่อยครับเพราะเขาฉีดให้แต่เสร็จนะครับ อันนี้เราเก็บเองนะครับวันละ 2-3 ถังนะครับค่อยๆเก็บครับ ก็จะเนียนกริบนะครับอ่ะค่อยๆดูครับ ขยันเข้าแปลงเราสังเกตบ่อยๆครับ ของเราใส่ขี้วัว ใต้ต้นด้วยครับเนื่องจากว่างครับ อ่ะนี่ครับดูครับ สภาพครับก็โอเคเลยครับเราก็มาดูทีละต้นครับ หลังจากนี้ค่อยๆเก็บครับ ยิ่งเราเก็บช้าเท่าไหร่เราก็ยิ่ง อัตราการโดนต้นมันก็จะน้อยครับ อัตราการโดนของเขาก็จะ น้อยหน่อยนะครับ ถือว่า หาประสบการณ์กันไปครับอันนี้ครับการเก็บใบแคบก่อนครับก็ตายเรียบครับ เนี่ยแบบนี้ก็ยังรอดนิดหน่อยครับ บางตัวนะครับที่ไม่โดนครับ ดูความสะอาดของเขาแต่ผมก็เก็บใบกว้างต่ออีกแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ